สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้ก็มาในเมนูปูอบวุ้นเส้นค่ะ วันนี้จะมีวิธีการทำยังไงจะใส่อะไรบ้าง วัตถุดิบมีอะไรนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือปูม้า วันนี้เราใช้ปูม้า4ตัวค่ะ แต่ส่วนกระดองนะคะที่ใส่ลงไปใส่แค่3กระดองเท่านั้น แล้วก็ล้างแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆมาเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ จะใช้เป็นรากผักชี ใช้4ราก แล้วก็ใช้เป็นกระเทียมจีนทุบบุบๆ1หัว แล้วก็ใช้เป็นขิงหั่นแว่นค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยขึ้นช่าย แล้วก็ต้นหอมค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้มาหั่นขึ้นช่าย ขึ้นช่ายก็หั่นเป็นท่อนๆค่ะ ส่วนต้นหอมก็หั่นเป็นท่อนๆเหมือนกันค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะก็คือพริกไทยดำค่ะ ก็ตำให้ละเอียดประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องละเอียดเป็นผงๆเกินไปนะคะ ต่อไปค่ะก็คือเส้นวุ้นเส้นเราใช้เป็นยี่ห้อนี้เลยค่ะ ก็เป็นวุ้นเส้นสดปริมาณอยู่ที่200กรัมค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันก่อนค่ะ ก็นำวุ้นเส้นใส่ลงในภาชนะ จากนั้นก็ใส่ซอสหอยลงไป ใส่อยู่ที่4ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไป1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่เป็นน้ำตาลทรายขาว1ช้อนโต๊ะค่ะ ใครที่ชอบเป็นผงชูรสนะคะ ก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ และต่อไปค่ะ ใส่เป็นน้ำเปล่านะคะ ลงไปอยู่ที่1ทัพพีค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างก็เข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนนี้ให้เราเตรียมหม้อไว้ค่ะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่เป็นรากผักชี กระเทียม แล้วก็ขิงลงไป ใส่พริกไทยดำลงไป ทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราจะผัดให้เขาส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ติดแก๊สติดไฟใช้เป็นไฟกลางค่ะ ก็ผัดมาเรื่อยๆค่ะ จนทั้งหมดหอมแล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนต่อไปใส่ปูม้าลงไปค่ะ ปูม้าก็ใช้4ตัว แต่ว่ากระดองของปูใช้แค่3ตัวเท่านั้น อีกอันนึงเราทิ้งไปค่ะ และขั้นตอนนี้เราก็จะผัดปูไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเนื้อปูจะสุกค่ะ เพื่อที่จะให้สุกได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาหม้ออบไว้ค่ะ แล้วก็มันเปิดฝาหม้อขึ้นมาแล้วก็เช็คดูเนื้อปูว่าสุกแล้วหรือยัง ถ้าสุกแล้วค่ะ เราก็จะเตรียมตัวใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ และขั้นตอนนี้ก็ใส่วุ้นเส้นลงไป วุ้นเส้นสดนะคะ เพื่อนๆจะต้องระวังนิดนึงก็คือจะไม่อบนานนะคะ อบแป๊บเดียวเท่านั้น เพราะว่าวุ้นเส้นสดเนี่ยเขาจะสุกเร็วมากๆเลย ถ้าเราแช่ไว้นานนะคะ เส้นจะเละได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ปูเราจะต้องมั่นใจก่อนว่าจะต้องสุกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เส้นสดด้วยปูจะต้องสุก เราก็จะระเบียบให้เรียบร้อยเพื่ออบค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาหม้ออบเพื่อที่จะรอให้วุ้นเส้นสุกค่ะ แล้วก็มันเปิดขึ้นมา แล้วก็เช็คค่ะ เช็ควุ้นเส้นดูว่าสุกหรือยัง ถ้ายังไม่สุกนะคะ ก็ให้กลับไปกลับมาแล้วก็ปิดฝาหม้อแล้วก็อบไว้ค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยสุกนะคะ ก็อบไปก่อนค่ะ จากนั้นก็เปิดฝาหม้อมา ทีนี้วุ้นเส้นของเราก็สุกแล้วค่ะ ขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอมใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็พลิกกบไปกบมาค่ะ เอาวุ้นเส้นมากบในต้นขึ้นช่ายกับต้นหอมค่ะ เพื่อที่จะให้เขามีความสลดลงไปนะคะ ก็คือใส่ลงไปแล้วก็ปิดเลยนะคะ นี่ก็คือเทคนิคเลยค่ะ ส่วนวุ้นเส้นถ้าใช้เป็นวุ้นเส้นที่ต้องแช่น้ำก็อบนานหน่อยค่ะ เพราะว่าเส้นจะต้องให้สุกแน่นอน ถ้าเส้นไม่สุกเนี่ยก็จะแข็งเลยค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำปูอบวุ้นเส้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ